อย่าเพิ่งร้องสิ เดี๋ยวไม่สวยนะ คุณชัด คุณชัดมารับนี่แล้วเหรอคะ มารับนี่ ไม่ว่านี่จะเป็นยังไงใช่ไหม ชัดรอนี่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว นี่แต่งหน้าเสร็จแล้วเราไปกันเลย นี่แต่งไม่เสร็จสักที น้ำตามันไม่ยอมหยุดไหล ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เดี๋ยวถ้า นี่แต่งหน้าเสร็จเนี่ย เราไปกันเลยนะคะ ลุงพลไปรออยู่ที่นั่นแล้ว คุณต้องชอบลุงพล ลุงพลใจดี ลุงพลกับแม่ใจดี เขารักนิ แบบที่นิเป็น ไม่เหมือนกับพ่อ ไม่เหมือนผู้หญิงคนนั้น ลองไงคะ ผู้หญิงที่ใจร้ายที่สุด บนโลกนี้ ผู้หญิงที่เหมือนกับปีศาจ มัน มันกับพี่ของมัน
นิลา นิลา เราไปจากที่นี่กันนะ คุณสวยมากแล้ว เราไปกันเลยนะ
เหรอคะ นี่สวยเหรอคะ
คุณสวยมาก
เหรอ
ปลิว เคว้งคว้างชีวิต
ดูละครซีรีส์ซิทคอมวาไรตี้
ฉันดังใบไม้ที่หลุด
คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี
น้ำตาฉันเป็นลำธารอาบรักที่ผิดหวังในตัวเธอ หยาดฝนข้ามฟ้าชีวิต ฉันปรารถนาเธอ